มาต่อกันเลยครับในหน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ New Say Hello four ในส่วนที่เป็น Student Book นะครับ คำสั่งบอกว่าให้ listen ให้ฟัง and และให้ sing ให้ร้องเพลงนะครับ เพราะฉะนั้นก็มาฟังแล้วก็ร้องตามนะครับ
Six. Listen and sing. Sports and games.
I like soccer. I like ping pong. I like checkers. I like volleyball. I like jigsaws. I like darts and chess. I like sports and I like games. I like soccer. I like ping pong. I like checkers. I like volleyball. I like jigsaws. I like darts and chess. I like sports and I like games.
ครับนะคล้ายๆเพลง March นะครับนะ I like soccer I like ping pong ฉันชอบการเล่นฟุตบอลนะครับ I ฉัน like ชอบนะครับ ใส่ชนิดกีฬาเข้าไปเลยนะครับ เป็นคำนามกีฬานะครับนะลูกน้ำไม่มีคำนำหน้านะ ไม่ใส่อะไม่ใส่เดอะนะครับจำไว้เลยนะกีฬาเนี่ย ฉันชอบปิงปอง ฉันชอบปิงปองก็คือชอบเล่นปิงปองนั่นเองนะครับนะแต่พูดสั้นๆว่าฉันชอบกีฬาปิงปอง หรือถ้าแปลอย่างหนึ่งว่าฉันชอบกีฬาก็ได้นะครับ ใส่กีฬาเข้าไปสักนิดหนึ่งก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ฉันชอบกีฬา ฟุตบอลอย่างนี้ก็ได้นะครับ ฉันชอบกีฬาวอลเลย์บอลแต่จิ๊กซอว์นี่ไม่ใช่กีฬานะ ก็แปลว่าฉันชอบ จิ๊กซอว์ก็คือชอบเล่นจิ๊กซอว์นะครับจิ๊กซอว์นี่ต้องเติม S ตลอดนะครับ เพราะมันมีหลายชิ้นนะครับนะในการต่อ แล้วก็ checker ก็เหมือนกันนะครับนะ ต้องใส่ S ตลอดนะครับ ถ้าไม่ใส่ S เนี่ยจะกลายเป็นว่าผู้ตรวจสอบนะครับ แปลว่าผู้ตรวจสอบนะครับ checker เนี่ย แต่ถ้า checker เติม S แปลว่าหมากฮอสนะครับ นี่สิ่งที่คุณครูพี่นันเน้นเพิ่มเติมนอกจากแปลให้นะครับนะ วอลเลย์บอลก็โอเค วอลเลย์บอลธรรมดา I like dart dart นะครับแปลว่าลูกดอกนะครับ ก็คือปาเป้าลูกดอกนั่นเองนะครับ and chess chess เนี่ยแปลว่าหมากรุกนะครับนะ ส่วน checkers แปลว่าหมากฮอส I like sport ฉันชอบกีฬาหลายชนิด and I like games แล้วก็ชอบเกม เกมก็คือจิ๊กซอว์นะครับ ในที่นี้คือจิ๊กซอว์เขาเรียกว่าเกม checker หมากฮอสเรียกว่าเกม chess หมากรุกนะครับเขาเรียกว่าเกม ไม่ใช่เกม Free Fire เกมอะไรต่างๆนะเห็นลูกชายเล่นอยู่นะครับ <laughs> อย่างนั้นไม่ใช่ อันนั้นคือเกมในมือถือนะครับ โอเคครับ น่าจะจบอีกแล้วนะครับนะ ในหน้านี้นะครับ ไปเร็วเลยนะครับ คุณครูช่วงนี้นะ ไม่ได้เน้นแบบช้าๆนะครับ โอเคครับ ไปหน้า เจ็ดสิบสอง กันเลย
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.